สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยก็อยู่กับผมในช่อง DY Channel อีกเช่นเคยนะครับ โดยคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาทดลองนะครับ ความแรงของธนูในระยะ 3 ระยะนะครับ ที่ผมจะเอามาทดลองเนี่ยมีระยะแรกระยะใกล้นะครับ 10 เมตร แล้วก็มีระยะกลางนะครับ 50 เมตร แล้วก็ระยะไกลนะครับ 100 เมตรนะครับ
โดยในคลิปเนี่ยผมก็ได้ทำการทดสอบนะครับ เพื่อไขข้อสงสัยว่าระยะทางเนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องกับ damage ของธนูหรือเปล่า ผมรู้สึกว่าเล่นในเม็ดเนี่ยใช้ธนูโดนศัตรูเนี่ยใช้ค่อนข้างที่จะเยอะกว่าจะตายนะครับ บางลูกก็เหมือนไม่ได้สร้าง damage อะไรเลย
และนั่นก็เป็นที่มาของคลิปนี้นะครับ แล้วผมก็เชื่อว่าหลายๆ คนน่าจะสงสัยเหมือนผมนะครับ
โอเคนะครับ เพื่อที่จะไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เราไปดูการทดสอบพร้อมๆกันเลยครับ ระยะแรกนะครับ ระยะ 10 เมตร ภายในระยะ 10 เมตรนะครับ ต้องใช้ลูกดอกธนู 3 อันนะครับ กว่าจะน็อกศัตรูได้ ถ้าคุณต้องสู้กับศัตรูที่มีปืนโดยใช้ธนูเนี่ย ผมแนะนำให้ใส่เกราะ3มา 6 ชุดนะครับ ถัดไปก็จะทดสอบโดยการเปลี่ยนระยะทางเป็นระยะ 50 เมตรนะครับ
Marked a location. Marked a location. Marked a location.
จากคำตอบที่ได้นะครับ ภายในระยะ 50 เมตรเนี่ย ลูกดอกธนู 3 ลูกก็สามารถน็อกศัตรูได้แล้ว แต่ถ้าเทียบเท่ากับปืนนะครับ ในขณะที่เราชักลูกดอกได้ 2-3 ลูกเขาก็สามารถยิงเราได้หมดแม็กเลยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณลงไปแล้วได้ธนูเป็นอย่างแรก ก็ไม่ควรไปประมาทกับคนที่เขามีปืนถึงแม้ว่าจะเป็นปืนพกก็ตาม นี่ก็เป็นการทดสอบครั้งสุดท้ายนะครับ ที่ผมจะทดสอบนะครับ โดยการยิงในระยะ 100 เมตร รอบนี้ระยะ 100 เมตร ก็จะต้องใช้ลูกดอกธนู 4 อันกว่าจะน็อกศัตรูได้นะครับ แต่ว่าต้องบอกก่อนนะครับว่าเกราะกับหมวกเนี่ยไม่มีส่วนในการกัน damage จากลูกระเบิดหัวธนูนะครับสำหรับใครที่ยังสงสัยว่ายิงลูกระเบิดธนูผ่านตัวศัตรูได้ไหม โดยที่ไม่ยิงพื้นให้มันกระเด็นโดนนะครับ ผมก็จะมาทดลองให้ดูอีกทีนะครับ จากคำตอบที่ได้นะครับ ธนูเนี่ยไม่สามารถระเบิดจากการยิงตัวของศัตรูได้ แต่สามารถที่จะสร้างความเสียหายให้แก่ศัตรูโดยการยิงบริเวณหัวของศัตรูนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปด้วยนะครับบ๊ายบายครับ